สวัสดี FC พี่น้องชาวลาวทุกท่านนะ ท่านเอา Prado มาอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้อง สปป.ลาว ชอบมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะมาก ท่านมาเที่ยวทั้งทีก็ต้องนำรถสวยๆของท่านอย่างเช่น Prado ที่ท่านรักคันนี้มาเคลือบกราฟีนนะครับ เนื่องจากเราว่าไม่ได้เนาะสภาพพื้นที่ที่ทางพี่น้องลาวเราอาจจะมีถนนลูกรังอยู่หลายเส้น เวลาท่านวิ่งใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยท่านจะเจอปัญหาว่าสะเก็ดหินหรือรอยหินรอยครูดต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก แล้วบวกกับรถที่ทุกท่านรักเนี่ยผมว่ายังไงท่านก็จะต้องควรที่จะนำมาปกป้องด้วยกราฟีน เพราะกราฟีนเนี่ยท่านดูนะ เวลาเราโดนรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เรานำไปตากแดด มันจะสามารถฮีลตัวเองได้ นี่คือคุณสมบัติเด่นของกราฟีนที่ไม่มีสารเคลือบใดทำได้ เป็นสารที่ดีในโลกก็ไม่แปลก ผมไม่ได้พูดเกินจริง เพราะว่าสารหรือแลกเกอร์โรงงานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเงานะทุกท่านเงา แข็งเหมือนกัน แต่มันไม่นานท่าน ทนรอยขีดข่วนได้ไหมทนได้ แต่ทนได้ไม่ดีเท่า เกิดรอยแล้วก็เกิดรอยเลย ไม่เหมือนกับกราฟีนที่เป็นผลึกรังผึ้งเขายืดหยุ่นได้ทุกท่าน ยืดหยุ่นตัวไม่พอเขาใสแล้วก็เนียนนะครับ เวลาท่านลูบสัมผัสดูผิวที่เคลือบกราฟีนไปแล้วนี่มันจะลื่นมากๆ ท่านใดมีเพชรเม็ดใหญ่ๆนะท่านลองลูบดู มันจะเนียนมากแล้วมันจะดูตึง นี่คือโมเลกุลของเพชร คือกราไฟต์กราฟีนที่เรามาใช้กับรถที่ท่านรักทุกคัน เหมือนเอาอัญมณีครับมาเคลือบบนรถท่าน แต่นี่เรายังไม่ได้เคลือบทุกท่าน เราทำงานมากว่า 70% อยู่ เราใช้วิธีขัด 3 สเต็ปด้วยน้ำยาแบรนด์เนม ค่อยๆทำค่อยๆตรวจไปเรื่อยๆ คันนี้ต้องใช้เวลา 9 ชั่วโมง เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะนะครับ การที่จะทำให้รถเงาจริงๆ ไม่ใช่แค่สาร วิธีการสำคัญมากๆ ผมอยากให้ท่านดูใกล้ๆครับ เนื้องานที่เราพยายามขัด โดยที่ยังไม่ลงก็เริ่มเงาขึ้นมาตามสเต็ป มันก็จะเกิดความเงาขึ้นมาเรื่อยๆ ทีละลำดับชั้น โดยที่ยังคงสภาพสีเดิมโรงงานไว้อยู่ ไม่ทำลายชั้นผิวเดิม แต่ว่าเงามากขึ้น นี่คือความเข้าใจของเรื่องของสีเรื่องของแลกเกอร์อย่างแท้จริงที่เราอาศัยประสบการณ์การทำรถมาเป็นหมื่นๆแสนคันตั้งแต่รุ่นป้าอู่เอเชียเชียงรายเราทำงานเกี่ยวกับข้อพ่นสีมา 40-50 ปีแล้ว ดังนั้นเราถึงมั่นใจว่าเราสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของสีประเภทต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และแน่นอนครับ โปรแรงที่สุดเท่าที่จะมีได้ต้องถึงแค่สิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้น ส่วนลด 15% ทุกรายการ ถ้าท่านยังไม่สะดวกมาในวันนี้พรุ่งนี้ท่านต้องจองไว้นะครับ เพียง 3,000 บาท เก็บสิทธิ์ไว้ได้ 6 เดือน แต่ใครที่ยังพอมีเวลาท่านต้องรีบมา ในเดือนกันยานี้ถ้าท่านยังทันนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะ 15% ทุกรายการ บวกกับเป็นปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ รถท่านจะได้ออกเที่ยวแล้ว ก่อนที่จะไปเจอมลภาวะ ไปเจอแดดแรงๆในฤดูหนาว เจอฝุ่น เจอกิ่งไม้ละอองเกสรดอกไม้ โดยเฉพาะพี่น้อง FC ลาวเนี่ย ส่วนใหญ่รถมาจะเหลืองหมดเลยนะครับ อาจจะใช้น้ำบาดาลนะครับ น้ำที่ตามหนองน้ำตามอะไร ล้างรถหรือว่าโดนรถไปแล้วเราไม่ได้ล้างบ่อยๆ มันก็จะเกิดคราบเหลืองฝังไปที่ตัวรถ ท่านดูรถเบนซ์ที่มาจากลาวคันก่อน เหลืองทั้งคันทุกท่าน เหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมา 3 ปีครับ ผมก็จัดการให้จากเบนซ์โทรมๆ กลายเป็นเบนซ์ป้ายแดง ใช้เวลา 2 วัน สุดจริงๆ นะครับ แล้วขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง สปป. ลาวอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องลาวท่านใดถ้ามาอีก เดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้กับพี่น้อง FC ลาวด้วยนะ สบายดี ขอบคุณนะครับ